วิดวิวโบเมลดาโผล่งานวันเกิดแม่อเล็กธีรเดชชาวเน็ตแซวกระจาย แฟนคลับฟินสลบเมื่อนางเอกสาวแสนซน สาวโบเมลดาโผล่ไปร่วม happy birthday คุณแม่ของพี่ชายคนสนิทอาเล็กธีรเดชเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา งานนี้เล่นเอาแฟนๆขาจิ้นกรี๊ดกันคอแตก ฟินตลบกันทั้งด้อม โดยอเล็กโพสต์ภาพที่คุณแม่อุ้มตนเอง เมื่อสมัยยังเป็นเด็กผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแอดเล็กธีรเดชพร้อมข้อความอวยพรว่าสุขสันต์วันเกิดซ้อหุย และสุขสันต์วันเด็กในรูปเดียว รักนะแม่ ขณะที่คุณแม่ของสาวโบก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าชายน้อยร้องทำไม สุขสันต์วันเกิดค่ะแล้วก็สุขสันต์วันเด็ก ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปลอดภัยจากโควิดด้วยจ้า ส่วนในอินสตาแกรมของสาวโบแอดโบ underscore เมลดาได้โพสต์ภาพหมู่ที่เจ้าตัวร่วมเฟรมเดียวกันกับครอบครัวของอเล็กพร้อมแคปชั่นว่าม้า birthday ด้านอเล็กก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับโบทันทีด้วยอีโมจิรูปกอดทำเอาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ดังกล่าว เข้ามากระหน่ำกดไลค์ปาหัวใจรัวๆและคอมเมนต์แซวทั้งคู่ยกใหญ่อาทิ งุ้ยเรียกมาน่ารัก ไม่เน้นรูปคู่เน้นรูปครอบครัวไปเลยกรี๊ดหัวใจมันพองโตก็ฝากตัวเป็นลูกสะใภ้ไปเลยสิคะ งานนี้เรียกครอบครัวสองบ้านสนิทกันขนาดนี้ ทางรักอเล็กโบก็สะดวกโยธินสุดๆไปเลยสิแม่ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี เล็กธีรเดชโบ underscore เมลดาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ